สวัสดีครับพี่น้องชาว Drama Live ทั้งประเทศ คืนนี้เรามาในจังหวะหลังปิดเสนอชื่อเรียบร้อยแล้ว ประตูปิดลง แต่หัวใจของแฟนเพลงทั้งประเทศยังเต้นแรงอยู่กับเรา และก่อนจะไปไทม์ไลน์ใหญ่ ขอยกมือปรบให้กับความภูมิใจของวงการลูกทุ่งไทย คืนนี้
ขอแสดงความยินดีกับไรอัลกาจบัณฑิต ศิลปินจากค่ายยุ้งข้าว ที่คว้ารางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี จากเวทีมายาทีวีอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ดีใจแทนทั้งวงการจริง ๆ ค่ะ คำขอบคุณของไรอัลคมชัด เขาบอกว่ารางวัลนี้ไม่ได้การันตีว่าเก่งหรือเจ๋ง แต่มันคือผลลัพธ์ของคนที่ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจ เราขอส่งแรงใจให้เดินหน้าสร้างงานดีๆ ต่อไป
และขอชื่นชมทีม Workpoint กับรายการชิงช้าสวรรค์ ที่คว้ารางวัลด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมด้วย ภาพรวมคืนนี้คือหลักฐานว่า ระบบนิเวศลูกทุ่งไทยยังแข็งแรงทั้งหน้าม่านและหลังบ้าน
เอาละเข้าสู่ประเด็นใหญ่ของเรา โหมดหลังปิดเสนอชื่อ ไทยรัฐที่สุดแห่งปี ปีนี้ร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็น โดยเฉพาะสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ชัดเจนว่ายืนหนึ่งของอารมณ์ร่วมทั้งประเทศ
เพื่อความชัดก่อนสรุปกระแส เราขอทบทวนทั้ง สิบสอง สาขา สั้นและตรง ข่าวที่สุดแห่งปี บุคคลที่สุดแห่งปี ข่าวฮอตแห่งปี องค์กรขับเคลื่อนสังคมแห่งปี ผู้นำองค์กรแห่งปี นักแสดงแห่งปี คู่จิ้นชายชายแห่งปี คู่จิ้นหญิงหญิงแห่งปี Rising Star แห่งปี คนดังที่สุดแห่งปี T-Pop แห่งปี ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี
ในช่วงแคมเปญมีคำถามเรื่องนิยามสาขาลูกทุ่งหมอลำว่า ต้องสื่อสารให้ชัดและเท่าเทียมทั้งสองวัฒนธรรม เราขอส่งเสียงเชิงสร้างสรรค์อีกครั้ง ถ้อยคำมีพลัง ความชัดจะทำให้ทุกฝ่ายสบายใจ และเดินไปด้วยกันอย่างภาคภูมิใจ
ต่อไปคือภาพรวมกระแสหลังปิดเสนอชื่อ นี่คือภาพสะท้อนจากชุมชนแฟนเพลง ยังไม่ใช่ผลประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ชัดเจนว่า ห้า เสียงที่ถูกพูดถึงหนาแน่นที่สุดในสายตาชุมชนคือ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ต้นข้าว สุปรียา ไรอัล กาจบัณฑิต ยูริ โตเกียวมิวสิก แอนอรดี ทั้ง ห้า นี้คือพลังที่เราเห็นตลอดโค้งสุดท้ายที่เพิ่งปิดไป
ทำไมทั้งห้าจึงน่าจับตา เราขอสรุปแบบแฟร์และกระชับ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง พลังเวทีจริง ความทรงจำร่วม และประวัติความสำเร็จที่เคยสร้างไว้ยังขับเคลื่อนผู้คน ต้นข้าวสุปรียา อายุ สิบสาม แต่หัวใจใหญ่กว่าตัว การทำงาน การเรียน และความกตัญญูคือแรงบันดาลใจของยุค ไรอัลกาจบัณฑิต โมเมนตัมสดใหม่จากรางวัลใหญ่ สื่อสารชัดเรื่องวินัยและการไม่หยุดพัฒนา ยูริโตเกียวมิวสิกฐานแฟนดิจิตอลแน่น วัฒนธรรมการรวมพลังเป็นระบบ และผลงานที่ขยับต่อเนื่อง แอนอรดี เสน่ห์ของประสบการณ์ บวกการเล่าเรื่องที่เชื่อมรุ่นพี่กับรุ่นใหม่ จนเกิดอารมณ์ร่วมที่ฟุ้งกระจาย
ในเชิงรูปธรรม เราเห็นอะไรบ้างในรอบเสนอชื่อที่ผ่านมา เราเห็นแฟนคลับสอนกันเอง สะกดชื่อให้ถูก แบ่งหน้าที่กันชัดเจนคนละหนึ่งสิทธิ์ ตรวจทานแล้วส่ง เราเห็นแคมเปญย่อย แคปหน้าจอยืนยันการส่งแบบมืออาชีพ เราเห็นบ้านหนึ่งทำคู่มือ อีกบ้านทำคลิปสั้น อีกบ้านทำงานศิลป์ ภาพรวมจึงเคลื่อนพร้อมกันเหมือนวงออเคสตราที่ซ้อมกันมานาน
เรายังเห็นการเชียร์ที่สุภาพและให้เกียรติกันมากกว่าทุกปี ดันของเราโดยไม่ต้องกดของคนอื่น นี่คือมาตรฐานใหม่ที่ทั้งประเทศควรชื่นชม
และใช่ เราได้ยินเสียงแฟนเพลงจำนวนมากถามเรื่องนิยามสาขาว่า ควรเท่าเทียมทั้งลูกทุ่งและหมอลำ ขอย้ำด้วยความเคารพ การชี้แจงนิยามอย่างชัดเจนบนสื่อทุกชิ้น จะทำให้รางวัลยิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ยอมรับ
จังหวะนี้หลายบ้านเริ่มถามต่อ แล้วจากนี้รออะไร เรารอประกาศอย่างเป็นทางการว่า ในแต่ละสาขาจะคัดเข้ารอบสุดท้ายกี่คน และมีใครบ้าง คืนนี้คือเวลาพักยก หายใจลึก เก็บสติ เก็บศักดิ์ศรี และพร้อมเดินต่อด้วยกัน
ก่อนปิด เราอยากยกพื้นที่นี้ให้แฟนคลับทุกบ้าน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลายวันมานี้ ยิ่งใหญ่เกินคำว่ากิจกรรม มันคือบทพิสูจน์ว่า ดนตรีลูกทุ่งและหมอลำ คือรากฐานของประเทศในความหมายใหม่ รากฐานของความทรงจำ ภาษา วัฒนธรรม และน้ำใจที่เรายังมีให้กันอยู่
เราเห็นวินัย เห็นความสุภาพ เห็นการมีส่วนร่วมข้ามรุ่น พ่อแม่ปู่ย่ามากดส่งชื่อพร้อมลูกหลาน เราเห็นความหวังในทุกชื่อที่พิมพ์ และที่สำคัญ เราเห็นการยอมรับว่า เราแตกต่างแต่เดินคู่กันได้ ลูกทุ่งและหมอลำยืนข้างกันอย่างสง่างาม
ขอเรียงชื่นชมแบบชัดเจน อุ๋งอิง คุณทำให้คำว่าความทรงจำมีชีวิต ต้นข้าว คุณทำให้คำว่าความกตัญญูกลายเป็นพลัง ไรอัน คุณทำให้คำว่าความไม่หยุดพัฒนาจับต้องได้จริง ยูริ คุณทำให้คำว่าดิจิทัล เชื่อมกับหัวใจได้จริง แอนอรดี คุณทำให้คำว่าความเก๋า กลับมามีประกายในสายตาคนรุ่นใหม่ และสำหรับศิลปินท่านอื่น ๆ ที่แฟนเพลงส่งชื่อเข้ามา เราเห็นความตั้งใจของทุกบ้าน เราขอคารวะจากใจ
บทเรียนสำคัญของรอบนี้มี สาม ข้อ การสื่อสารต้องชัดเพื่อให้เกียรติทุกวัฒนธรรม ความร่วมมือของชุมชนทำให้ระบบเดินหน้าได้แม้จะสะดุด และความหวังไม่เคยแพ้ ต่อให้ชื่อที่รักยังไม่ไปไกลเท่าที่ฝันวันนี้ พลังที่คุณให้คือเชื้อไฟของวันพรุ่งนี้
จากนี้เส้นทางคือการรอประกาศเข้ารอบสุดท้าย เราจะเก็บรายละเอียดวัน เวลา เกณฑ์ และคำชี้แจงทั้งหมดมาสรุปให้แบบคมกว่าข่าว ลึกกว่าดราม่าเหมือนเดิม ฝากติดตามให้แน่น ๆ
ปิดท้ายเราขอย้ำคำขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณที่แสดงความรักออกมาอย่างสุภาพ สวยงามและอบอุ่น หลายวันมานี้เราทุกคนเหนื่อยไปด้วยกัน ส่งชื่อกันจนสุดทางเสนอรายชื่อแล้ว ที่เหลือคือการรอลุ้นผล ขอให้ทุกบ้านโชคดี และขอให้ศิลปินที่คุณรัก ได้รับของขวัญจากความรักของพวกเราทุกคน
จำคำนี้ไว้ รางวัลอยู่หนึ่งปี แต่ประวัติศาสตร์อยู่ตลอดไป ชื่อเดียวที่คุณพิมพ์เมื่อคืน คือทิศทางวัฒนธรรมที่คุณเลือก และพลังที่คุณมอบวันนี้ คือรากฐานของประเทศในวันหน้า ยินดีกับไรอันสำหรับรางวัลใหญ่คืนนี้ และยินดีกับแฟนคลับลูกทุ่งหมอลำทั้งประเทศสำหรับชัยชนะของหัวใจ ก่อนแยกย้ายคืนนี้ ขอพาทุกคนเดินเข้าห้องเก็บเสียงของหัวใจอีกสักรอบ เราจะเก็บรายละเอียดช่วงสุดท้ายให้ครบ จบแบบยืนปรบมือให้ตัวเองทั้งประเทศ
เริ่มที่ภาพใหญ่สุดก่อน คำว่าแคมเปญเสนอชื่อปีนี้ ไม่ใช่แค่กล่องรับชื่อ แต่มันคือกระจกสะท้อนว่าลูกทุ่งหมอลำ ยืนอยู่แถวหน้าของวัฒนธรรมไทยแล้วจริง ๆ ค่ะ เราไม่ได้พูดลอยๆ เราเห็นด้วยตา ทั้งการมีส่วนร่วมที่เป็นระบบ การสื่อสารที่สุภาพ และพลังสร้างสรรค์ที่ทะลักออกมาจากทุกบ้าน
เพื่อบันทึกโมเมนต์นี้ไว้ให้ชัด เราขอเล่า ห้า เสาหลักของโค้งสุดท้าย ที่ทำให้สนามนี้สั่น หนึ่ง. วินัย ทุกบ้านแบ่งหน้าที่เป็นทีม คนหนึ่งเปิดลิงก์ อีกคนตรวจสะกดชื่อ จบด้วยการแคปจอ ส่งหลักฐาน เป๊ะ สอง. ความสุภาพ ดันของเราโดยไม่ต้องกดของคนอื่น ภาษาอ่อนโยนแบบไทยๆ กลายเป็นมาตรฐานกลางปีนี้ สาม. ความคิดสร้างสรรค์ แฟนอาร์ต คลิปตัด ความทรงจำเวทีสด แคปชั่นสั้นแต่คม ช่วยขยายวงสนทนาทั้งแพลตฟอร์ม สี่. ความต่อเนื่อง ไม่ได้แค่โพสต์เดียวแล้วจบ แต่ย้ำเตือนเป็นรอบๆ จนถึงนาทีสุดท้าย ห้า. ความหวัง ทุกชื่อที่พิมพ์ คือความหวังของชุมชนที่อยากเห็นศิลปินยืนได้อย่างสง่างามในหน้าประวัติศาสตร์ปีนี้
ทีนี้ขอสรุปคุณค่าของทั้ง ห้า แรงในแบบกระชับ แต่อยู่ในใจยาวๆ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง คือพยานหลักฐานของคำว่า ความทรงจำร่วม พลังหน้าเวทีจริงยังทำงานได้เสมอ ต้นข้าวสุปรียา คือคำอธิบายที่จับต้องได้ของคำว่า ความกตัญญู เมื่อความดีคูณความเก่ง โมเมนตัมจะพาไปไกลกว่าที่คิด ไรอัลกาจบัณฑิต คือมาตรวัดความไม่หยุดพัฒนา โมเมนตัมจากรางวัลสดๆ สอนเราว่า เส้นทางยาวๆ มีค่า ยูริโตเกียวมิวสิก คือบทพิสูจน์ว่าดิจิตัลกับหัวใจจับมือกันได้จริง วัฒนธรรมแฟนที่เป็นระบบ คือพลังเงียบที่ดังมาก แอนอรดี คือตัวแทนประสบการณ์ที่ยังสด เชื่อมรุ่นพี่กับรุ่นใหม่ จนเกิดอารมณ์ร่วมที่ฟุ้งกระจาย
ปิดฉากคืนนี้ด้วยคำคมประจำเทป รางวัลอยู่หนึ่งปี แต่ประวัติศาสตร์อยู่ตลอดไป
ชื่อเดียวที่คุณพิมพ์ คือทิศทางวัฒนธรรมที่คุณเลือก และความรักที่คุณแสดงออกวันนี้ คือรากฐานของประเทศในวันพรุ่งนี้
ขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านที่ยืนเคียงศิลปินอย่างสวยงาม อบอุ่นและสุภาพ เราเหนื่อยมาด้วยกันหลายวัน ส่งชื่อกันจนสุดทางแล้ว จากนี้ขอให้ทุกบ้านโชคดี แล้วพบกันทันทีที่มีประกาศรอบสุดท้ายค่ะบ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live ขอบคุณทุกคนจากใจ แล้วพบกันทันทีที่มีประกาศรอบสุดท้าย เราจะเล่าให้ฟังแบบครบและกระชับเช่นเดิม กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ